สบายดีพี่น้องมันนี้ก่ามาผมกับเปาศิธาการศได้มาอัดลิปให้พี่น้องเบิง่งได้พี่น้องเด้อเพราะว่าทั้งลูกค้ามันก็ได้อารถเขามาห้านนี่บอกว่าโอ้สินหัวลูกคา้าเอ้สินรั่วว่านั่นเนาะภาษาไทยพันว่าสินรั่วไอ้ทั้งบ้านคอยกับว่าสินหัวแต่ว่าเป็นโค้งของไอ้เอฟซีดีตราสร้างนาะพี่น้องเนาะมันก็ได้ให้ทั้งสร้างากวดบึงสะกอนว่าบันสิเป็นน้ำพายกหรือว่าสิเป็นน้ำสินเนาะเอาถอดบุญก่อนพี่น้อง ส่วนลายสาเหตุนี่รถเอาเขามาในทางห่านหรือว่าทางหลานเท่านี้ส่วนลายนี่เภาจากโยกโดยพี่น้องโดยส่วนลายเภาจากโยกเพราะว่าซิ้นมันนี่ก็เปลี่ยนไปดูแล้วกับโมจิยูเพราะว่าเภามันนี่สาเหตุมันนี่มักโยกส่วนลายอาการที่มักเป็นเนาะอันนี้ก็ทั้งลูกค้าเป็นกะเคยเปลี่ยนดูแล้วหรือว่าเปลี่ยนบ่อยแล้วบริษัทเปลี่ยนซึ่งว่าเปลี่ยนเองกับโมยู บันนี้สีให้ทั้งสร้างเป็นปวดบึงสะก้อนปาใส่เห็ดที่เกี่ยวกับเภาโยกบอ่อหรือว่าสิบปนในซีนบอ่อแต่าาว่าสร้างการยังบระทันไม่หูเนาะการทีได้ถอดบึงสะก้อนโดยพี่น้องเนอะถอดบึงสะก้อนเนับภาวา่าเห็ดของมันนี่ส่วนใหญ่สร้างทีเคยเห็ดมานี่กะส่วนมากกะสิบป็นนำเผาเนาะเผาจากโยกบได้พี่น้องเลยส่วนใหญ่กะเปลี่ยนซีนนี่กักบโบจากคอยอยู่ ก็การที่ได anyway, ้ขวดเบอง์ะก้อนโอดเบอง์ะก้อนเนาะอันนี้กาถือว่าเป็นสินกันพุ่นนี่สินทั้งนอกมันต้ีงเป็นเอาสินทั้งนอกอองสก้อนกายับบตะเกียบเล็กหน่อยเพราะว่าลูกยางมันจะแข็งเนาะการละจากสิน เขากันปนมะนีออกแล้วไก่ชีได็ดโขดสินลึกไอกันมันเียกาะชีไดย์โย่คนเผามันกต่ชีดเด้โยกคนทั้งบีก้อนปลาใส่เพกมันนี่สิเป็นน้ำสินบอรหรือว่าสิเป็นน้ำไม่เผาโยกบอขันเผาโยกนี่เมนโบราณย,ยูเล่นตรงเนี้ยตองได้โขดดูว่าทั้งตี่ดืดโค้งมาออกมาเฮ็ดไม่แต่ว,ว่าทั้งลูกค้าต้องการให้กวดสก้อน ลางกะที่ได้เอาซิลเตอรนี่ออกแล้วก็ถอดบุญก,ก้อนแล้วก็รที่ได้เอาซิมมีซิมด้านนอกนะแล้วก็รที่ได้เอาตัวนี้งัดออกมาบุญก้อนนะ่าพ่นอนะ้องเนาะแล้วก็รที่ได้โยุถอดซิลเตัวนี้ปัญหาที่มักเป็นแล้วก็ เกี่ยวแกกับซิปเลยพี่น้องเด้อส่วนหลายนี่ซิปนี่บุยักยูเนาะเอากระตือว่าถอดมาเป็นที่ห้อยซิปกันน้ำมัน,น,มน,น,มนเกียร์นะพี่น้องเนาะน้ำมันคงแล้วก็สิได้โยกบังสซเห็ดของมันนี่นี่เห็นบ่าพี่น้องอาการแบบนี้นี่หลายเลยพี่น้องเด้อเปลี่ยนซิปไปกับบุกอ,อยูมบางเทอลูกค้าก็โอ้ยเหตุใจไหนเนาะสัา,สาง เปลี่ยนไปดูแล้วเปลี่ยนไปบ่อยแล้วบอกคอยอยู่สินนี่สาเหตุเด้อพี่น้องเด้อสาเหตุที่เผาโยกนี่เปลี่ยนสินนี่บอกเลยว่าบอกคอยอยู่เด้อพี่น้องเด้อขันอยากให้อยู่พี่น้องต้องพาโคง้งดวนลูดลูโค้งมาเห็ดไม่เนาะขันจะให้มันอยู่แต่ว่าทั้งลูกค้าบันนีึกะบบท่านได้ให้เผาเห็ดว่าจั่นให้เปลี่ยนสินไปก่อนเนาะให้เปลี่ยนสินไปก่อนแต่ว่าทาั้งห้านท่าแต่ทีได้ เอาชิ้นี่เข้าไปซะก่อน้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งการทาาี่ทำความสะอาดได้พี่นออ้นนอ,งนนองเนี่ยท,ทำความสะอาดซะก่อนเอาน้ำมันเบนซินว่าน้ำมันเอสซังนะพี่น้องเอาปั่นไปเลยนะน้ำมันเอสซังเลยพี่น้องเนี่ยกาสิได้ล่างเลยการทำความสะอาดโอ้กีนิ่มเต็มพี่น้องเลยท้างในมีแต่อีหยังกระบอกหูเนี่ย ตัวว่าน้ำมันโคงกับลูกค้ากับโบอยากคอยเปลี่ยนแต่ว่าทั้งน้ำมันโคงหรือว่าทำน้ำมันเกียร์นี่กับมนันมีหลายรุ่นหลายมีห่อเนาะกับลูกค้ากับจนหลายการจะเอาของพอใส่แน่แต่ว่าของราคาตแพงกัโบโอยากคอยใส่ดรอกเนาะจะบังงบนหน่อยเลยพี่น้องเลยงบมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอากาซีได้ทำความสะอาด เาพี่น้องนี่แต่ว่าทั้งลูกค้าพันนี่ก็ได้อารตเขามานี่แต่ว่าลูกค้าเพ็นกับไว้อยู่แต่พันสั่งให้เปลี่ยนเนาะสาเหตุที่เปลี่ยนสินเพาหัวไว้เดียวว่ารั่วไว้นี่สาเหตุนี่เกิดจากข้าโยกด้วยพี่น้องเด้นนี่แต่ว่าคันนี้นี่คงตาช้างนี่ f อซดีคันนี้ข้าโยกแห้งพี่น้องนี่แต่ว่าเปลี่ยนนี่โบยักคอยอยู่ด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่าทั้งลูกค้าเพ็นให้เปลี่ยนสินไปซะก่อน พราะว่างบน่อยเนาะเอองบน่อยพี่น้องเอ้ยเอ้าวันนี้ก็สิได้เอาสินเขา้าพี่น้องเนาะสินเขา้าซะก่อนสินกสิเป็นรุ่นนี้เด้อพี่น้องเด้อกใแน,น่เนาะแล้วก็พอใช้ <c oughs> หลังจากทําความสะอาดแล้วกสิได้เอาสินเขา้เขาซะก่อนเนาะสําหรับพี่ๆน้องๆคนใดท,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 ที่อยากเฮ็ด เราเรื่อว่าอยากเิีนเองอยากทำเองอยู่ที่บ้านกะมีอุปกรณ์นเนาะก่อนเสียสิ้นเขาต้องมีอุปกรณ์เพี่น้องเดินตกเขาแต่ว่าสำหรับอยู่ในห้านของไอ้บาซิธาเนี่ยเสียรุ่นนี้พี่น้องเลยตกเขาตกก็แล้ว กะซิมิอีกตัวนึ่งมาพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวนี้มันจะน้อยกว่าหรือว่าจะเล็กกว่าตัวนี้มันจะใหญ่แน่เนาะแต่สิได้ใช้ตัวใหญ่กะสิได้สขอบคุพี่ๆพี่น้องเกันผู้ใดที่เข้ามาเป็นมาส่งทั้งส่งยูทูบก่อนสิทธิ์แทบจะแฝากกดไลค์กดแทบฝากคนปิดตามพี่น้องเลี้ยงทั้งส่งยูทูบก่อนสิทธิ์แทมจเนี่น้องเนาะกะสิได้อัดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่ง ากทําคนสาแล้วก็เอาสิเขาแต่สิได้เคาะมาพี่น้องเนันแจบก็ให้ให้มันยุ่ ตอกเนี่ยเรียบร้อยทำไมต,ตอกเขาจึมันเจ็บจึมันเหน่งหลังจากตอกเขาไปแล้วพี่ดองก็ต้อง,อง,องปิดเมืองสะกด้นพี่ดองเด้อบางคั้น,นี่กะ ปินแลวการบางเทือนี่บางคั้นกะชิได้ชิ้นตัวนี้มันกะชิได้โยกหรือว่าถอยออกมาเนาะเท่ากับต้องลงมือสักคนว่ามันโยกหรือมันถอยว่าถ้ามันถอยกะชิดได้แก้ไขไม่อีกทีนึงเนาะแต่ว่าคั้น,นี้บบได้โยกบยกบได้ถอยได้พี่นองเดอสิ้นมันยังแห่นอยู่แต่ว่าเปลี่ยนไปกะบด้นดอกเพราะว่าพมันโยกไปพินองเดอพรมันโยกเขาโยกแห้งหลายคันนี้เนาะ để bàn lục qua cả những bậc thang đầu ngục, đặc ngục để xin, ngăn phun, để thang nọ con số con, พุมตาสร้างแล้วพี้น้องเลยพุมตาสร้าง F C D เอาสินเฝ้าด้านในเขาเรียกกัทำความสะอาดสินทางด้านนอกสิน,น,น,นกันฝนมันแห้ะกัได้ประกอบเขาคือเกา สำหรับพี่ๆน้องๆคนใดที่อยากทำเองอยู่ที่บา้านนะพี่น้องเนาะเองก็ได้ได้พี่น้องเด้อบ่ต้องไปหาซื้อก็ได้เนาะเอเป็นสินทางด้านนอกนี่ใครอยู่ที่บ้านเชื่อว่าคนใดที่ติดตามทางช่องยูทูบปสิทตาจะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนี้ได้ที่น้องเดออ้อเอาบรรยากาศที่ได้เอานี่ยปุสั้นๆนี่ลองน้องปุ้มตุ๊กหม้ออิยังประเดินนี่ บ้านไปเอิ้นว่าคมกระท่อมเด้อแต่ว่าคือือนำนว่าอ็งคิดว่านกใดเอิ้นก็คือกันบ่กะยังบ่ฮู้เลยส้องเด้อสําหรับข่อยกะเอิ้นว่าบกระตเนาะเอบางคนกะกะบคือกันเว้ากะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ใส่นีเนาะแล้วก็สิได้ประกอบเข้า อย่าลืมนะพี่น้องได้อย่าลืมใส่อันหลิมรึกว่าไรดอกนี่ล็กของามาตรงกาสิดได้กะสิได้ขันน็อสี่ตัวนี่เขาตะว่ารุปนี้ง่ายนิง่งน้อยน้อยนึงม <c oughs> นนีตัวจับ อันนี้นนเนียนแล้วกับวิธีการประกอบตัวนี้เข่าเนาะแล้วก็ต้องเสกเบิ้งด้อพี่น้องเด้อเสกเบิ้งระยะของไอ,งอ,งองทง้ทั้งสองขางนี่ข้างนี้แน่แล้วก็ข้างนี้แน่ทั้งสองขางนี่ ต้องขันเขาให้มันเสมอกันเนาะเออบางคนนี่ลูกค้าบางคนนี่้รยรถคอยนี่เปลืองหัวสัตขาดบ่อยขาดดุหัวสัตน็นอตสี่ตัวนี่ป็นไ่ยไหนหนอตสรา้างนอแต่สร้างกับชิไดมาในน้าให้เนาะระยะในน็อตสี่ตัวนี่ขันเข่านี่ต้องเวล่าขันขันเข่าต้องขันเขาให้มันซ้ำกันด้วยพี่น้องเนี่ าทาั้งสองขางนี่มันซ้ำกันแล้วฮากะซีได้อน,นอดอีกตัวหนึ่งเนาะซ้น,ออนเอ้อทั้งชิงนึงว่าทั้งบนมันเรียบร้อยประดีนอวพี่น้องเนาะแล้วก็ ิได้เอาตีนเขาบ้านเองแล้วฉันได้เอาตีนเขาประกอบตีนเขากะจบน้าพี่น้องเนาะเอาบ้านนี้กะเอาตีนเขาแน่วเรียบร้อยน้าพี่น้องเนาะกะถือว่าจบสำหรับการเปลี่ยนชิ้นน้าพี่น้องเดินชิ้นเผาโยกชิ้นเผาตีนจะว่าโค้งรุ่นนี้เนาะเป็นโค้งของตาช่าง FCD เปลี่ยนชิ้นเผาแต่ว่าเปลี่ยนกะ กับบอยากค่อยทุนปันไดยเด้กพี่น้องเด้อทั้งสร้างกับทีได้แนะนำให้ทั้งลูกค้าอีกทีนึงเพราะว่าเผามันกับโยกน้อพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าสําหรับคลิปนี้น้อพี่น้องเนาะกขอ,อฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าผู้ที่เข้ามาเบึกมาชมทั้งสองยูทูบบอสซิธาในการฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทั้งสองยูทูบบอสซิธาสเน็ตเนี่ยได้พี่น้อง,งเด้อทั้งบอสซิธาการทีได้อัดคลิปให้พี่นอ้องเบิ่งเนาะกับหลายคลิปด้วยซึ่งเป็นการไป ตรงไฮตรงหน้าบอจังสีเนาะกะบางเทือกะสิไดอ้ออกไปทั้งตรงไฮตรงหน้าแน,น่นลูกค้ากะสิได้บอกให้ทั้งสร้างเนาะออกไปตรงไฮตรงหน้าเลยกะเมื่อใดบมมีแนม่พิเนาะสร้างกะสิได้ดดไปตรงไฮตรงหน้าได้พี่น้องเด้อกะสิไปหาดกหญ้าให้หญ้าหน้าแน,น่นได้แบบไปถังหญ้าหัวหญ้าสวนแน่ประมาณแน่นนาะพี่น้องเนาะกะหลายเวียกหลายงานแต่กะมีคนจ้างในแต่กะพอเห็ดได้กะเห็ดไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ